ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับพี่ผักบุ้งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มากันในคอนเทนต์ค่ะ คอนเทนต์ใหม่นะคะไม่ใช่คอนเทนต์ใหม่ค่ะวันนี้เรามาต่อกันนะคะ ในคอนเทนต์นะคะ แกะกล่องของขวัญของคุณพ่อกันอีกเช่นเคยนะคะ มาต่อกันใน EP ที่ 3 กันแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ผักบุ้งก็เห็นนะคะว่าของเต็มไปหมดเลยนะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวพี่ผักบุ้งจะเริ่มไล่นะคะไล่ตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ชิ้นแรกนี่ก็คือเป็นพระพุทธรูปนะคะ ก็เรียกว่าค่ะ พระแก้วมรกตนั่นเอง สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่เดี๋ยวพี่ผักบุ้งก็ทำการไหว้บูชากันก่อนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ผักบุ้งก็จะไปนะคะ วางบูชาอยู่ที่ห้องพระชั้นบนนะคะเพื่อนๆและต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มากันในชิ้นที่ 2 ค่ะ นี่กล่องสี่เหลี่ยมๆจะเป็นอะไรนะ ไหนเพื่อนๆลองเดาสิคะว่าคืออะไร นี่ค่ะสวยงามมากนะคะ มีตาสัญลักษณ์ของสโมสรทหารอากาศนะคะ เป็นแบบมีการปักอย่างปาณีตนะคะ ปักอย่างปาณีตเนี่ยค่ะ มีเปิดกระดุมได้ด้วยนะคะปึ้งค่ะเดี๋ยวค่อยๆเปิดนะคะ แทนแทนแทน ว้าวโอ้สวยมากค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเนี่ยหูแบบเหลือค่ามากค่ะ เห็นแล้วแบบพี่ผักบุ้งยังอยากใส่เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่ผักบุ้งลองเทียบอะถ้าสมมตินะ สมมตินะคะว่าใส่กับแขนพี่ผักบุ้งเนี่ยจะเป็นยังไง ขออนุญาตคุณพ่อนะคะ ขออนุญาต daddy พี่ผักบุ้งเห็นแล้วพี่ผักบุ้งอยากใส่เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูต้องค่อยๆทนุถนอมนิดนึง โอ้โห นี่ค่ะขับผิวมากค่ะ ขับผิวมากเห็นไหมคะ เป็นรูปนี่เลยนะคะนี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยบริพัตรเนาะ อันนี้พี่บุ้งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคือเป็นชื่อของน่าจะชื่อเครื่องบิน นี่เลยค่ะนะคะอ่ะชิ้นต่อไปค่ะเพื่อนๆนะคะ เรามาต่อกันนะ อันนี้ค่ะเราก็จะ มาต่อกันด้วยการแกะกล่องของขวัญอันนี้นะคะเพราะว่า โหคืออยากรู้เลยนะคะเนี่ยเพราะว่านี่เขาปิดมาเราไม่สามารถเดาได้ค่ะว่าคืออะไรนะ อ่ะเรามาเปิดกันเลยค่ะเพื่อนๆนะพี่บุ้งจะค่อยๆแกะดีกว่าเพราะว่า ไม่อยากที่จะให้ เละเทะเท่าไหร่ ค่อยๆแกะนะคะ เผื่อแบบเอาไปใช้ประโยชน์ในคราวหน้าได้ เราต้องประหยัด โอเคค่ะ นี่นะคะเปิดมา นี่ค่ะโบริบบิ้นใช้คราวหน้าได้ค่ะให้เกิดประโยชน์ แกะไปนะคะเพื่อนๆอะไรที่แกะยากเราก็ต้องแซะออก ใจเย็นๆนะคะ ถ้าใครใจร้อนนี่ก็สคิปผ่านไปได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่ผักบุ้งก็ นี่ แซะแกะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เรามาดูกันเดี๋ยวพี่บุ้งใช้นี่ อ๋อนี่เป็นกระดาษแบบอ่อนแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาแพ็คกันมาอย่างแน่นหนานะ ตอนแรกก็กะว่าจะค่อยๆแกะนะคะเพื่อนๆแต่กลัวไม่ทันใจ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า คืออะไร แพ็คกันมาอย่างแน่นหนา มาค่ะมาเปิดกัน ว้าว เหมือนจะเป็นพระพุทธรูปอีกนะคะอันนี้พี่บุ้งขอไหว้อีกสักทีนึง นี่ค่ะ เสกบับเบิ้ล นี่พี่ผักบุ้งไม่รู้มาก่อนเลยนะคะว่าเป็นอะไรนะ สักครู่นะคะ แพ็คมาอย่างแน่นหนามาก <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอะไรกันนะ เพราะว่า หนามาก
ใช่ใช่
โอเคค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นพระ แก้วมรกตอีกเช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นออกเป็นสีเขียว สีเขียวแบบล้วนๆนะส่วนอันนี้จะออกเป็นแบบออกเป็นใสๆแก้วๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดู คู่กันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวพี่ผักบุ้งจะเปิดไว้เคียงกัน นี่ค่ะ และไว้นะคะมาพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไป <laughs> อ๋อเดี๋ยวก่อนไม่หมดนะคะเพื่อนๆต่อไปค่ะหลังจากที่เปิดมาดูแล้วนะคะโหสวยมากเลย นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะ เอาไว้แต่งกายนะคะสวยงาม นี่นะคะเขาเรียกว่าเสื้อสามารถเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ดูตรงนี้ก่อนตอนแรกนะคะก็มีเรื่องเล่านิดนึงค่ะคือคุณพ่อมาบอกว่าเป็นเสื้อสามารถพี่ผักบุ้งก็เอ๊ะ สามารถพยัคฆ์อรุณเหรอนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกโอ้ไม่ใช่ค่ะ นะคะไม่ใช่คือเขาจะแสดงให้ถึงความสามารถที่ นะคะสามารถทำงาน นะคะ ดำรงตำแหน่งมาได้ยาวนานจนถึงวาระที่จะเกษียณอายุราชการ เดี๋ยวพี่ผักบุ้งนะคะก็ แกะยังไงเนาะ อาจจะต้องสวม ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ผักบุ้งก็จะลองนะคะ นี่ค่ะเสื้อสามารถ พยัคฆ์อรุณแห่ ไม่ใช่
ไอ้เนี่ย เขียน
โห ใส่แล้วมองถึงความแบบ
การอะไรนะไอ้มันแนะนำ
น่าเกรงขามมากค่ะ
มันแนะนำก็อย่างดีเลยอาจารย์นะ
เพราะว่าเสื้อตัวนี้
สรุปแล้ว ไม่ถูก
นี่ค่ะดูค่ะ กองไฟฟ้าโอ้โหปักสวยมาก นะคะ ก็จะออกแบบโค
เลยตามกันไป่หาหลับไม่ออก
งๆหน่อย โอเคค่ะเพื่อนๆและไว้นะคะมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปพี่วุ้จะพามาแกะกล่องอะไรกันอีกหรือเปล่านั้นนะคะเราก็ยังไม่ทราบได้เพราะว่าของนี้นะคะก็ หลั่งไหลนะเอามาให้คุณพ่อกันเรื่อยๆนะคะพี่วุ้ก็จะมาเปิดรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ค่ะไว้มาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สายโลหิต ช่วยกันฟันฝ่า ป้องกันภัย ในท้องฟ้าเพื่อรักษาชาติประเทศ เขตแดนแคว้นไทย เราทุกคนพร้อมใจตั้งสัตย์ปฏิญาณ ใครมาบุกใครมารุกรานไม่ยอมถอยไม่หวั่นไหว ยอมเสียชีพขอเพียงให้ชื่อชาติไทยก้องลือระบือทั่วไป